สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ผู้ส่งเสริมโกโก้ นะครับ ทั่วประเทศไทย ก็รอคอยณวันนี้มานานแล้วนะครับ ก็ รอคอยที่จะได้ตังจาก ผลผลิต ก็วันนี้ ก็มาถึงวันที่ผมรอคอย ซึ่งผมไม่ทิ้งลูกไร่ ผม ไปส่งเสริมทั่วประเทศแล้วก็รับซื้อทั่วประเทศแล้วก็มีคนส่งมาให้ผมแล้วก็มาหมักเองเพราะว่าให้ ท่านหมักเองนั้น ผล ออกมา มันไม่ได้เกรด บริษัทเขาก็ไม่ซื้อณตอนนี้เรามี บริษัทที่มาซื้อมาดูนะฮะ เนี่ยที่เก็บไว้ ที่ตันกว่านะครับ พอ สมาชิกส่งมาให้นะครับ อย่างเงี้ยฮะ คือเราต้องคัด ไม่ให้มีไอ้น้องแมวเนี่ยหมายถึงก้อนนะครับถึงเป็นก้อนอย่างเงี้ย ก็อีตรงเนี้ย ผม ที่อยู่ตรงเนี้ยผมหมักเองทั้งหมดนะครับ โดยการ หมักให้ได้อุณหภูมิถามว่ามีคนมาถามว่าหมักกี่วันแล้วเอาออกมันอยู่ที่อากาศ คุมอุณหภูมิได้ไหม พอมันได้สีชมพูเนี่ยแล้วถึงเอาไปตากเนี่ยนะครับแล้ววันนึงอ่ะกลับหลายๆหนจะได้ไม่มีน้องแมวนะครับอันเนี้ยมันต้องกลับเอาพายก็ได้คาดก็ได้เกี่ยให้มันเม็ดมันแตกออกจากกันแล้วทีนี้เนี่ยครับที่ตรงเนี้ยครับเนี่ยคือ เขาเรียกว่า แกนในไง พอแกนในมันติดปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เป็นก้อนแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็ อย่างว่าเนาะ ทำพิถีพิถันมาตอนหลังนี่มันขายไม่ได้โอ้โหตั้ง 7-8 เดือน ทีนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจมันก็เป็นน้องแมวก็ต้องคัดออกนะครับพออันเนี้ยเข้าไปเขาจะไปส่งโรงงานทำผง โกโก้เลยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเดียวผม จะพูดคุย กับเขาที่ บริษัท จะส่ง ที่เราจะขายให้นะครับตอนนี้ของอาจารย์สุทัศน์ขายได้แล้วและต่อไป ก็จะโทรหาสมาชิกแล้วครับว่า ของคุณยังมีอยู่ไหมเราจะได้บำรุงต่อนะครับได้บำรุงต่อแล้วก็จะได้มาขายกันจริง นะเพราะว่าโกโก้ตอนนี้ก็รู้กันอยู่ว่าขาดตลาดโลกอ่ะเดี๋ยวขอถาม เดี๋ยวบริษัทนะฮะ บอกชื่อ ครับ บอกชื่อก่อน
บริษัทอุบลรับเบอร์เทคนะครับจำกัด
ครับ
ตั้งอยู่ที่อุบลราชธานี ครับมีที่ส่งออกปกติก็ส่งออกยางอยู่แล้ว
อ๋อ
ปัจจุบันหันมาทำโกโก้ด้วยเพราะว่า
ส่งยางด้วยแล้วก็จะมาทำโกโก้ด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็รับซื้อจริง
ครับผมรับซื้อจริง
เนี่ยครับก็ให้เห็น
ไม่ต้องกังวล
นะครับไม่
ผลผลิต
อยู่ผลผลิตนะครับ แล้วพอนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ติดต่อผมอาจารย์สุทัศน์ได้เลยเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็เดี๋ยว สมาชิกทั่วไปเลยนะครับ จากบริษัทไหนที่ปลูกไว้ที่เขาไม่ได้รับผิดชอบหรือเขาทิ้งอ่ะ
เราไม่จำกัด
ก็เดี๋ยว โทรพูดคุยกันเบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็มีID Line แล้วก็มี YouTube นะครับก็ติดต่อกันได้นะครับเดี๋ยวอีตอนขึ้นรถถ่ายให้ดูว่า ตอนนี้อาจารย์สุทัศน์มีที่ขายจริงแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่ได้หลอก นะครับเราไม่ได้หลอกลวงท่าน ที่ฝ่ายการส่งเสริม นะฮะในประเทศ ผู้ส่งเสริมเนี่ยมีเยอะนะครับก็มีหลายบริษัทแต่ตอนเนี้ย มีผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นี่ครับคุณแป๋วนี่ ดูหน้าหน่อย นะครับอันนี้คนหนึ่ง ก็เขาอยู่ทางอุบลต่อสู้กันมาครับพยายามหาบริษัทขายให้ได้ก็ตอนนี้ก็เจอละ นะครับก็ ให้ สมาชิก ที่ปลูกกับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ทั่วประเทศตั้งแต่เชียงรายถึง โน่นนะฮะสุราษฎร์ธานี นะครับ ภาคกลางภาคอีสานทุกจังหวัดเลยที่ปลูกกับผมเนี่ยครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่า จะขายยังไงนะอันนี้ก็ทางบริษัทก็เลย มาทำให้ดูนะครับ ก็ต้องมาคัดกันอย่างนี้นะฮะเนี่ย อันนี้สำเร็จแล้วคัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ยัง เราทำกันตั้งแต่เช้านะฮะ นะ เพราะว่ามันเก็บไว้ อยู่ประมาณ 7-8 เดือน พอเราก็ต้อง คัดส่วนที่ดีไปเพราะว่าเขาเอาไปใส่เครื่องบดเลย เราก็ต้องคัด เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะส่ง ผลหรือเมล็ดมาให้ผมนะครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ที่อยู่สุโขทัย ก็ต้องคัดเกรดมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมี โทรศัพท์โทรไปให้กับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับสมาชิกที่ปลูกโกโก้กับผมครับ อาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เดี๋ยวทางบริษัทนะครับ ก็มารับซื้อถึงบ้านนะครับ อันนี้บ้านผมนะครับนะฮะทางบริษัท
มาแล้วครับประธานบริษัทมาซื้อ
ประธานบริษัทมา
ประธานบริษัทใช่ไหม
ประธานบริษัทมาเองเลยครับ
ครับมาดู
นะมาดูด้วยแล้วก็พอมาเห็น
ว่า
เราก็รับซื้อกันทันทีเลยนะครับ
23
เนี่ย ใส่กระสอบจากที่ผมมาใส่กระสอบพวกนี้ไว้
23
แล้วก็ใส่กระสอบ ใหญ่อีกทีนึงจะได้เข้าโรงงาน นะครับ ก็ต้องคัด เลือกอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะ จริงๆแล้วที่ผมเป็นผู้ส่งเสริมในการปลูกโกโก้เนี่ย นะครับ ผมไม่ใช่ไปหลอกลวงใครนะฮะ ที่ว่ามันขายได้ไหมอะไรไหมตอนนั้นน่ะ
21
ที่มันยังขายไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ที่อายุ ต้นโกโก้ด้วย เพราะว่า2 ปีเนี่ยเม็ดมันลีบเม็ดมันเล็ก
มันยังอ่อน
ทีนี้ทางบริษัทเนี่ย
เยอะนะ
ที่จะมาซื้อ ของเราเนี่ย เขาก็ไม่รับ เพราะว่า เนื้อในมันน้อยแล้วก็น้ำมันมันไม่มี เพราะว่า อายุของต้นเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
22เนาะ
22
อันนี้22 กิโล นะครับ เนี่ยครับ ที่ผม เอาเงินส่วนตัวซื้อแทนบริษัท นะครับ ไว้ก็ ตอนนี้ เราก็ได้มีบริษัทที่ ซื้อเมล็ดโดยตรงเลยนะครับ บริษัทอะไรนะฮะ
อุบลรับเบอร์เทค
อุบล
รับเบอร์เทค
อุบล รับเบอร์เทคนะครับ
ก่อนทำธุรกิจยาง
นี่นะครับมาจากอุบลเลยฮะมาซื้อ ของอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ที่สุโขทัยนะครับ เนี่ยฮะ ให้เห็นเลยตอนนี้ก็คิดว่ามีประมาณ 1 ตันนะครับนะก็ยังคัดยังไม่หมดนะครับ ไอ้ที่คัดนี่ไม่ใช่อะไรฮะ เพราะว่า เนี่ยฮะผมทำเอง แล้วมันมีมันประเภทไอ้ เม็ดลีบแล้วก็ เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อนปึกเขาเรียกว่าไอ้น้องแมวนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกลาขาว แล้วก็ต้องเอาออกนะ ครับก็เดี๋ยว ซื้อจริงจ่ายเงินสดเลยเดี๋ยวชั่งเสร็จได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวทางบริษัท ก็จะโอนตัง ให้ผมนะครับคือเราไม่ได้หลอกลวงในการที่จะมาขายต้น แต่บางบริษัทเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่า
24
ขายต้นไปแล้วทีนี้ผล มันไม่ได้ผล เขาก็ไม่มีเงินหมุนนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทก็ต้อง หยุดซื้อก่อนแต่ตอนนี้ทางบริษัท ที่เขาทำเมล็ดนะครับ ก็มารับซื้อเองเลยนะครับ ก็สงสารเกษตรกรนะฮะ ที่ได้ปลูกกันแล้ว แล้วก็บางบริษัทก็ทิ้งไม่ดูแลให้ครับ ก็ใครจะขายเมล็ดโกโก้โทรคุยกับผมเลย เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับ บริษัทที่มารับซื้อนี่รับซื้อไม่อั้นนะครับนะ ไม่จำกัดว่าจะซื้อกี่ตัน อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เดี๋ยวคุยกับผมนะครับ ในการผลิตเม็ดให้ได้คุณภาพด้วย